น้องสาว เป็นคนเอาโพนิตินไปให้ผมทานเป็นทั้งชุด ชุดย่อย และผมทานแค่วันละครั้ง คือตื่นนอนมาก็ทานเป็นกิจวัตรประจำวันมา ประมาณปีเกือบสองปีแล้วที่ทานมา และผมก็ยังยืนยันตรงนี้ครับว่า ผมทานแล้วทำให้ผมเองทำงานแบบปกติ ผมไปเช็คเลือด เช็คเบาหวาน เช็คร่างกายประจำปี ผมก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับร่างกายตัวเอง แล้วก็ล่าสุด คุณแม่ผมแม่ผมเป็น stroke ครับ เป็นเส้นโลหิตในสมองตีบ สลบไป สองเดือน นะครับ หลังจากที่แม่ฟื้น คุณหมอก็บอกว่า แม่ เป็นได้แค่เจ้าหญิงนิทรา ต้องเฝ้าดูแล ตอนนั้นยังไม่ได้ทานนะครับ ตอนยังไม่ทาน ก็ พาแม่กลับมาบ้าน ผมก็นำไปให้คุณแม่ทานด้วย เสร็จแล้วแม่ก็ดึงสาย จมูกที่ให้ให้สายยางให้อาหารทางจมูกออก แล้วก็กินข้าวเอง กินข้าวเองได้ แม่ไม่ได้ฝึกกลืนนะ กินเลย เคี้ยวเลย กลืนเลย แล้วก็ไปเย็บคอที่ ใส่ท่อหายใจ ปรากฏว่าปัจจุบันนี้แม่ลุกขึ้นนั่งเองได้ คนอย่างเอกชัยศรีวิชัย ผมพูดได้เลย จ้างผมสิบล้านผมก็ไม่พูด ถ้าของมันไม่ดีจริง